พบปะลุงโค้ชหัวข้อแรกวันนี้ครับก็จะมาตอบคำถามเรื่องการสร้างกล้ามเนื้อไปด้วยแล้วก็ลีนไปด้วยครับ ถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับ หนึ่งจะต้องเข้าใจก่อนว่าการสร้างกล้ามเนื้อให้มันโตขึ้นน่ะ มันต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็คือง่ายๆเลยครับ ยกเวทหรือยกดัมเบลหรือเข้ายิมยกเวทเพื่อให้ได้น้ำหนักเปอร์เซ็นต์น้ำหนัก ที่ไปทำให้เซลล์กล้ามเนื้อหรือหรือมัดกล้ามเนื้อมันขยายออกนะครับแล้วก็ทานโปรตีนให้ถึงเพื่อไปซ่อม ถ้าเราทำวิธีนี้นะครับไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วง lean หรือในช่วง bulk หรือว่าทำน้ำหนักก็สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้เช่นเดียวกันนะครับแน่นอนครับถ้าเราอยากจะให้กล้ามเนื้อใหญ่ขึ้นเราก็ต้องรู้จักวิธีการสร้างกล้ามเนื้อให้ถูกต้องการสร้างกล้ามเนื้อให้ถูกต้องมีอะไรบ้างครับหนึ่งยกเวท ปริมาณน้ำหนักจะต้องทำลายเซลล์กล้ามเนื้อให้มันขยายตัวแล้วก็ทานโปรตีนให้ถึงเพื่อไปซ่อม ในส่วนที่มันขยายตัวนะครับให้เต็มนั่นคือที่มาของกล้ามเนื้อใหญ่ขึ้นโตขึ้น แข็งแรงขึ้นนะครับในส่วนนี้คือส่วนของสร้างกล้ามเนื้อแต่ในส่วนของการลีนหรือว่าการไดเอทหรือว่าการทำให้คัด ทำให้คมชัด นั่นก็คือการที่ cardio เพื่อเอาไขมันใต้ผิวหนังออก เอาไขมันในร่างกายออกแล้วก็ไม่เอาไขมันใหม่เข้าไปนั่นคือวิธีการลีนถ้าเราเข้าใจสองวิธีนี้ถ้าเราเข้าใจสองช่องทางนี้ เราก็สามารถทำได้ ลีนไปด้วยแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อไปด้วยนะครับนี่คือวิธีการครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Health Me Fit แล้วก็ลุงโค้ชด้วยนะครับก็จะได้เป็นกำลังใจให้เราแล้วเราก็จะกลับมาทำวิดีโอเพื่อตอบคำถามให้กับทุกคนแบบนี้นะครับก็ฝาก Subscribe ฝากติดตามทาง Facebook ทาง ไอ จี แล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับ